ต่อให้แพงเท่าใดคุณอุสู้
สู้
อันนี้ก็จะมาในรูปแบบทรงแบบ 1 2 3 4 5 6 7 เอ๊ะ 7เหลี่ยมเหรอ ไม่ใช่สิ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเพื่อนกับแม่อูอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมา
ค่ะ อืม
เปิดกรุนะคะ
จ้ะ
กระเป๋ากล่องทั้งหลายที่คุณอุมี
ทั้งหมดเลยใช่
ทั้งหมดเลย คือบางใบก็เคยรีวิวไปแล้ว เอามารีวิวอีกรอบให้ดูว่าอันนี้คือมันอยู่ใน category ของกระเป๋ากล่องที่คุณอุชอบ
ใช่แล้วก็จะมาบอกพวกรายละเอียดด้วยแต่ละกล่องที่หาได้
ใช่ก็จะพยายามบอกทุกๆรายละเอียดนะคะ
อืม
ที่แบบว่าที่เราหาได้เนาะ
ค่ะ
ยี่ห้อ Chanel Gucci มี Dolce Gabbana แล้วก็มี
อ่า
Louis Vuitton
อ่า
ใช่ ก็ทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวทั้งหมดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปติดตามกันนะคะว่ามีกี่ใบและมีใบไหนบ้างที่น่าสนใจนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด
ค่ะ
subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ ทำไมมีถึงชอบกระเป๋ากล่อง
มันชอบแบบไม่มีเหตุผลเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าความเป็นกล่องเนี่ยมันจะมีความเท่และมันจะมีความน่ารักมันไม่มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้นเอาความชอบล้วนๆแล้วมันเป็นอะไรที่ว่ามันอยู่ทรงถ้าแบรนด์ไหนเนี่ยมีกล่องที่มันน่ารักอะไรเงี้ยโอ้โหเราพุ่งก่อนเลยชอบมากๆสำหรับทรงกระเป๋านะ
พุ่ง ก็ประมาณนี้นะคะว่าทำไมมีถึงชอบกระเป๋ากล่องเนาะ
จ้ะ เออ
เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าด้วยหมวดของ
ได้
Chanel
ใช่
นะคะเอารุ่น
ใช่อ่ะ
Vintage ก่อนดีกว่าเนาะใบนี้เป็นใบประมาณนี้อ่ะให้ดู
ได้ มันมีความน่ารักนี่
signature ของเขาคือนี่
ตะขอเออเหมือนตะขอปิดบ้านอะตะขอเกี่ยวประตูอะไรอย่างเงี้ย
ตะขอ ปิด ตะขอเกี่ยวห้องน้ำอะ
<laughs> อะไรอย่างนั้นใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ยแบบเปิดมาแล้วก็จะเปิดมาแบบนี้อย่างเงี้ยแบบน่ารักมาก
ใช่ มันน่ารักแล้วก็เนี่ยตรงเนี้ย
ตุ่ม Chanel ซึ่งอันนี้คือ Chanel Vintage นะคะ 1996 เนาะก็คือ
อืม
Vanity Box แหละ คือส่วนใหญ่ของ
ใช่
Chanel อ่ะเขาก็จะเรียกว่า Vanity เพราะเหมือนเป็นกระเป๋าเครื่องสำอาง
เออ
เขาเขียน Chanel ตรงเนี้ย เห็นปะ
ใช่ใช่ใช่
ตรง Hardware แล้วก็มี Chanel Paris Chanel Paris อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันรู้สึกว่าแบบ
อืม
มันน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องมีอ่ะก็ม
ก็เป็นใบนี้
ี อ่ะใบนี้อืม
เริ่มสองเป็นกล่องใหญ่ของ Chanel ดีกว่า
อืม
ก็เป็น Vanity Bag เหมือนเดิมอ่ะให้มีไอ้นี่ให้ดู
อืม อ่ะนี่ค่ะนี่นี่นี่
เป็น Vanity Bag Black
นี่ พอเห็นใบนี้นะก็ถลาเหมือนกัน
เป็นฮาร์ดแวร์สีทองที่เขาทำให้ดูวินเทจเพราะจริงๆแล้วอันนี้ไม่ได้วินเทจมาก
ใช่
ไม่ใช่ของเก่ามาก มันอาจจะ10 ปีประมาณเนี้ย
อืมใช่
แล้วก็อันนี้ความน่ารักคือมีกระจก
ใช่
แล้วก็มีนี่ที่ใส่ลิปสติก full option ของ Vanity Bag เลย sizing มันคือแบบกำลังน่ารักอะ่ะ
น่ารักมากใบนี้ก็รักรักรัก
เป็นโซ่ chain ใช่ไหมที่สามารถจะแบบเป็นข้างๆก็ได้เช่นกัน
แม่ก็จะถือแล้วก็ห้อยๆอย่างเงี้ยแหละค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าทำให้ดูหนังมัน antique นิดนึง ก็คือจะเป็นหนังค่อนข้างจะเงากว่าอ่ะอันนี้ก็ค่อนข้างวินเทจหลัก 20 ปีพอๆกับใบแรกที่เรารีวิวไปเมื่อกี้นะคะ
ใช่ใช่
ก็คือ Vanity Bag เหมือนเดิมนั่นแหละอ่ะให้มี
ใช่ใช่แต่บอกก่อนนะคะว่าไอเนี่ย
โซ่
แม่ซื้อมาเติมเองนะคะแล้วก็นี่นกหวีดแม่ก็ซื้อมาเองนะคะ
เชน สีทองสมัยก่อนมันจะอร่ามมากแต่เดี๋ยวก่อนนะคะคุณอูวันนี้
โอ้ ค่ะ
คลิปนี้เรามีสปอนเซอร์ค่ะ
ขอสปอนเซอร์ก่อนนะคะนี่อ่ะ
ผิด นี่คลิปนี้เรามีสปอนเซอร์นะคะก็ก่อนที่เราจะไปรีวิวกันต่อนะคะทุกคนเพื่อนขอคั่นเวลานิดนึงนะคะมา
อะไรล่ะลูกอ่ะ ค่ะ นะขอฟังนิดนึงนะคะ
ขอเวลาทุกคนไม่เกิน5นาทีเท่านั้น
ใช่เพื่อความสวยความงาม
โบลีว่านะคะเป็นคอลลาเจน
จ้ะ
dipeptide นะคะทุกคนคือเราอะลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาประมาณเกือบ2เดือนแล้ว
อืม
คือไม่ใช่ว่าเป็นโฆษณาเป็นสปอนเซอร์แล้วก็เอามาสปอนเซอร์แบบว่าเอามาอธิบายทุกคนฟังแบบตรงๆนะคืออันนี้จริงๆแล้ว
ไม่ลองอะไรเงี้ยเราลองอยู่แล้ว
ใช่คือจริงๆอันนี้ทางแบรนด์เขาส่งมาให้เราลองก่อนด้วยหลายเดือนด้วยซ้ำจริงๆแล้ว 2 เดือนประมาณ
2 เดือนประมาณอ่ะเออ
2-3 เดือนประมาณนี้ที่เราได้ลองชอบก็เลยอยากจะมาบอกต่อกับทุกคนนะคะ
อืม ใช่ใช่
คือกินเองจริงๆเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าพอกินออกมาแล้วอ่ะเป็นยังไงผลลัพธ์เป็นยังไงอันนี้นะคะเป็น
ผลลัพธ์ อืม
Boliva Collagen Dipeptide นะคะคือผู้ช่วยผิวทำให้ผิวเราดู
จ้ะ
healthy แล้วก็เปล่งปลั่งมากขึ้นเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากสำหรับใครที่แบบว่าต้องการที่จะฟื้นฟูผิวคือเขาเป็นซองคือกล่องนึงเนี่ยเขามาเป็นซองแบบ10ซองนี้อย่างนี้
อ่ะ อืม อ่า ใช่ใช่ก็เนี่ยที่ลูกชงให้มิกทานทุกเช้าอ่ะ
เห็นไหมแบบนี้ ใช่ นี่เขามาเป็นแบบซองแบบนี้นะคะทุกคนคือมันพกพาสะดวกมาก
ค่ะ
ไม่ว่าจะกระเป๋าเล็กกระเป๋าใหญ่ก็คือสามารถพกไปได้ หรือว่าจะใส่กระเป๋าตรงนี้ไปก็ได้อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่เผื่อเราลืมทานตอนเช้าอะไรเงี้ยที่บ้านอืม
ใช่ก็คือ แค่ทานวันละซองนะคะทุกคน
ใช่
ว่าถ้าใครอยากได้ผิวเป๊ะปังแบบเร่งด่วนมากๆ หรือว่ากำลังจะมีงานสำคัญงานมงคลในเร็ววันนี้
อืม อืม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 
สามารถทานได้เลย2ซองต่อวันนะคะ ก็คือเช้าเย็น ก็แค่ชงกับน้ำธรรมดาหรือน้ำอะไรก็ได้
อ่า อ่ะ
ก็คือทานได้เลย แล้วก็ไม่คาวด้วยนะคะ
ใช่ใช่
รสชาติดีมากเนาะ
ใช่ แล้วส่วนดีของเขาอีกอย่างนะลูกมันไม่ใช่แค่ความเปล่งปลั่งของผิวนะเพราะว่ามีเนี่ยพอทานมาได้ประมาณ2 เดือนรู้สึกเลยว่าข้อเข่าหรืออะไรพวกเนี้ยมันดีขึ้น
ใช
อ่า
เพราะว่าเขามีพวกวิตามินซี zinc
อ่า
L-lysine แล้วก็วิตามิน A แล้วก็วิตามิน E เนาะ เดี๋ยวยังไงรายละเอียดที่เหลือเนี้ยเราจะแปะไว้ข้างๆให้ทุกคนได้อ่านนะคะ
ใช่ อ่า
แล้วก็ประโยชน์ของเขานะมีคือจัดมาให้แบบแน่นๆเน้นๆเลยคือเต็มมากในซองนี้นะ
จ้ะ เออ
เพราะว่าตัวเด่นของเขานะคะ
อืม
ก็คือตัว Wellnex Collagen Dipeptide
จ้ะ อืม อืม
เนาะ ซึ่งตัวนี้นะเป็นคอลลาเจนที่แบบว่าดีที่สุดในโลก
อื
ใช่ คือเขามาจากบริษัทนิตะนะคะ
ม นะ
หรือว่าประเทศญี่ปุ่นนั่นเองจากประเทศญี่ปุ่นนะ
อืม อืมหืม คุณภาพครับแก้วอืม
ใช่คุณภาพคับแก้วมาก คือตัวโมเลกุลของเขาจะเล็กมากๆ แบบเล็กที่สุดเลยนะ
จ้ะ
ซึ่ง
อ่ะ
มันจะทำให้ร่างกายของเราอ่ะดูดซึมได้เร็ว แล้วก็ง่ายแบบทันทีเลย
อืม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 
ฉับไว สมมติว่ามีดื่มปุ๊บก็คือดูดซึมเลยทันที
ฉับไว
คือเขาจะไปช่วยนะ
อืม
ลดริ้วรอยนะ
จ้ะ
แล้วก็จะไปช่วยแบบทำให้ผิวเราดูอุ้มน้ำนะชุ่มชื้น
เออ อืม
แล้วก็ทำให้ผิวเราดูเรียบเนียน แล้วก็อิ่ม แล้วก็ฟู
อืม
ที่พอเรารู้สึกได้เลยว่าตอนเช้าตื่นมาแล้วรู้สึกว่าอิ่มน้ำอ่ะ
รู้สึกได้อืมเรารู้สึกได้
ไม่ใช่อิ่มน้ำเพราะกินน้ำนะคะทุกคนอิ่มน้ำเพราะผิวอิ่มน้ำ
อ่ะ อ่ะถูกต้องใช่ใช
ถูกต้องอีกอย่างหนึ่ง่ที่เราชอบมากๆเลยนะทุกคนเพราะเขาช่วยให้ผิวเราทนต่อแสง
ค่ะ
UVA แล้วก็ UVB ได้ด้วย
อืมใช่
คือแสงแดดบ้านเราและยิ่งเข้าหน้าร้อนแบบนี้
อืม มันรุนแรงมาก
ออกกำลังกายแบบนี้คือพอทานแล้วก็ไม่ต้องกลัวเนาะก็คือแค่โปะกันแดดอีกนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่ อ่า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 
แต่ว่าตัวเนี่ยเขาก็จะช่วยจากภายในว่าเนี่ยเขาจะช่วยแบบว่าต่อต้านรังสี
อืม
UVA แล้วก็ UVB ได้ด้วย
มีเนี่ยจะเป็นคนที่ต้องเดินออกกำลังกายรอบหมู่บ้านเนี่ยทุกวันวันละ1 ชั่วโมง
ถูกค่ะ
จะรู้สึกได้เลยว่าเอ๊ะเอ๊ะแป๊บแป๊บอะไรเงี้ยเพราะบางทีมันจะมีไงอาการจะแป๊บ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 อะไรเงี้ยตอนเนี้ยมันแบบบอกเลยว่ามันแทบจะหายไปแล้วหมดเลย
ใช่ บอกได้เลยว่าผู้ใหญ่ก็ทานได้ผู้ชายก็ทานได้ผู้หญิงก็ทานได้ทานได้ทุกเพศเลยเนาะ
อ่า อื ม
ก็ลอง
ผู้ใหญ่นี่หมายถึงรุ่นนี้ อ่า
ใช่สูงวัยเพื่อที่โอเคไม่ได้เน้นแค่ความสวยความงามแต่ว่าก็เน้นเรื่องข้อเข่าข้ออะไรด้วยเนาะอีกอย่างหนึ่งทานง่ายมากเลยนะคะทุกคนคือไม่คาวเลยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วบางคนจะชอบกลัวว่าทานคอลลาเจนแล้วเหมือนจะคาวของเราไม่คาวเลยเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทริคของเราคือแบบ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ อืม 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 อืม
ถ้าสมมติกลัวคาวเนาะให้ทานกับน้ำเย็นแล้วก็ใส่น้ำแข็ง
อ่าใช่ใช่แต่มีแต่ทานเนี่ยจะไม่ค่อยรู้สึกนะความคาวก็ไม่ค่อยรู้สึกใช่
มันจะแบบสดชื่นอะไรอย่างนี้เนาะ ใช่ลูกก็ไม่ค่อยรู้สึกเพราะรสชาติของเขาดีเลยทุกคน
ใช่ แล้วแม่เนี่ยตอนนี้มาทานเพราะอะไรรู้ไหมคะเตรียมตัวค่ะเตรียมตัวจะมีหลานไงเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวไม่
เดี๋ยววิ่งไม่ทัน
วิ่งไม่ไหวเรื่องของเรื่องอันนี้เรื่องจริงนะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเดี๋ยวเนี่ยอีกไม่กี่ปีหรือปีหน้าเลยอย่างเงี้ยถ้ามีหลานที่เขาเริ่มวิ่งได้นะเราก็ต้องเตรียมตัวเราพร้อมอ่ะเพราะเราอายุเยอะมากแล้วอะนี่แหละตัวช่วยของแม่
เดี๋ยววิ่งไม่ทัน ใช่ ใช่
อีกหนึ่งตัวนะคะอ่า
นี่ก็อย่าลืมนะคะทุกคนโบลิวานะคะคอลลาเจนไดเพปไทด์ดื่มให้ดูสักหน่อย
จ้ะ
ก็อย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะทุกคนบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะเพราะเราสองคนแม่ลูกได้ลองใช้กันแล้วนะคะ1กล่องมาทั้งหมด10 ซอง
ค่ะ อ่า
คุ้มมากๆแล้วมาในปริมาณ15กรัมเดี๋ยวก่อนสิคุณแม่
ราคา อื มโอ้เหรอคะ
มาในปริมาณ15กรัมเลยนะคะทุกคนแล้วก็มาในราคา745 บาทต่อกล่อง
จ้ะ ก็นี่ไงอยากบอกเร็วๆไงเพราะว่าของเขาถูกไงเลยรีบ
ใช่ ของเขาแบบราคาดีเขาจะชอบจัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่เรื่อยๆเลยเช่นแบบซื้อ 2แถม 1 ซึ่งมันก็จะตกราคาประมาณแบบ
อืม อื ม อ่า
1,450 บาทอะไรอย่างเงี้ยก็จะเฉลี่ยประมาณกล่องละ500บาท
อืม เออคุ้มมาก
คุ้มมากถ้าใครอยากซื้อเนาะก็ add ไลน์เขาไปเลยนะคะที่ Line Official ของเขานะคะ
อ่ะถูก ต้อง
@bolivabeauty
อืม
เดี๋ยวยังไงเราจะทิ้งรายละเอียดต่างๆนะคะหรือว่าช่องทางการสั่งซื้อเนาะไม่ว่าจะ
ค่ะ
Lazada Shopee นะคะ Konvy Beauty นะคะแล้วก็ JD Central หรือว่า Lab Society ทั้งหลายนะคะ
อ่า เออ
ไว้ที่ใต้ description box ข้างล่างนี้เลยเนาะ
อืมมีที่เลือกซื้อเยอะแยะอืมห่ลายที่
ใช ก็ลองไปหาซื้อกันดู
ใช่
คืออันนี้อาจจะไม่ใช่กล่องสี่เหลี่ยมอะแต่ว่ารูปแบบของเขาก็คือกล่องมีก็เลยจัด
อ่ะ ก็คือกล่องเออ
categorize ว่าเขาเป็นกล่อง
กล่องใช่อืม
ถือได้2 แบบนะคะก็คือจะสามารถสะพายข้างก็ได้หรือว่าจะถือเป็น
ใช่ อ่ะ
handheld แบบนี้ก็ได้
ใช่หรือไม่ก็เอานี่
เนาะ ถือ2 อ่ะ
มาคล้องอยู่บนหู
แบบนี้
อย่างนี้
เนาะ
ให้มีโซ่อยู่อย่างนี้ใช้บ่อยมากใบนี้แม่
ใช่ ใบนี้แต่มันเป็น seasonal เนาะเขาก็จะไม่ได้มีข้อมูลอะไรเยอะแยะเนาะก็เรียกกันว่า
อ่ะ อ่ะ ใช่ ใช่ อืม
vanity bag อีกเช่นเคยนะคะแต่มาในรูปแบบหวายนี่อันนี้ทุกคนน่าจะเห็นเพราะว่ามันเพิ่งปี
เออใช่ใช่
2 ปีที่ผ่านมานี่เอง
ใช่เพราะเราเพิ่งรีวิวไป
ใช่เป็นกล่องไม่พอเป็นหวายอีกคุณมีก็เลย
ใช่โอ้โหแล้วมันจะพลาดเหรอคะ
ใช่ สามารถที่จะ cross body ก็ได้
ใช่จ้ะ
หรือว่าจะถือเป็นแบบอย่างนี้ก็ได้
ใช่ค่ะ
นี่อ้า
นะอ่ะตายละมีอะไรมาอีกแล้วเนี่ยอ่ะมีอีกเออ
ว อ่ะอย่างที่บอกใช่ว่า พกง่ายใช่ไหมมี
อ้าวถูกต้องใช่พกง่ายอืม
ก็ให้ดูว่าจริงๆแล้วกระเป๋าใบเล็กแค่นี้ก็สามารถที่จะพกคอลลาเจนได้เช่นกัน
อ่ะ
เพราะเขามาในแบบรูปแบบซองที่พกพาสะดวกพกพาง่ายนะคะกระเป๋าเล็กๆก็ได้ถูกต้องอันนี้
ใช่กระเป๋าเล็กๆอะไรก็ยัดได้อ่ะอืม นะอันนี้
1 2 3 4 5 6 7เอ๊ะเจ็ดเหลี่ยมเหรอไม่ใช่สิแปดเหลี่ยม
แปดเหลี่ยม
แล้วเราข้ามอันไหนไปเนี่ย
<laughs> แปดเหลี่ยมจะมีเจ็ดเหลี่ยมก็เบี้ยวสิคะลูก
งงแล้วเนี่ยเรา Chanel Small Vanity Case ซึ่งอันนี้ก็จะใหม่ล่าสุดเลยค่ะทุกคน
ใช่
2021 ถึง 2022 Fall Winter ที่ผ่านมานี่เอง
อ่ะ ใช่
ฮอตฮิตมาก
มากอันเนี้ย
พอมีเห็นปุ๊บมีคือแบบว่าสรั่นไปหมด
สั่นอีกแล้ว
ว่าแบบต้องได่
สั น้
ฮาร์ดแวร์ของเขาจะเหมือนทองแอบเงินนิดนึง คือเหมือนมองแวบๆแล้วจะแบบ
อืม ทองซีดทองซีด
คือมองแวบๆอุ๊ยเงินหรือทองเนี่ยแต่จริงๆแล้วเป็นฮาร์ดแวร์ที่เป็นสีทองนะคะ
<laughs> เออใช่
แต่เป็นสีทองที่อ่อนลง
ใช่ อ่อนลง
นี่แล้วก็เป็นข้างในเป็นกล่องเช่นนี้
นี่
อันนี้เป็นกล่องเลยน่ารักมาก
น่ารักมากอ่ะมันไม่ซื้อไม่ได้อ่ะลูกที่เป็นกล่องกล่องอ่ะแม่แพ้กล่อง
ใช่ แพ้ตลอด คือเขาอยู่ใน category เดียวกัน ก็คือเป็นกระเป๋าที่แบบว่ามีเอาไว้ออกงาน
ใช่ค่ะนี่
คืออันเนี้ยจะเป็นเหมือนแบบกระเป๋าเดินทาง Evening in the Air Mini Trolley นะคะ
นี่ตอนนั้นรู้สึกว่าเออแฟชั่นโชว์มาทำที่เมืองไทยด้วยอืมอืม
ที่เมืองไทยใช่ที่จัดที่สถานีกลางบางซื่อ
ใช่เนี่ยไม่ซื้อก็ไม่ได้อีกอ่ะเปิดราคานี่ค่ะคุณลูกไอ้ความที่นะคะใช้ไปอย่างละครั้งนะคะนี่อย่างนี้อ่ะแล้วข้างใน
เนาะ นี่แล้วก็มีสายที่จะสามารถสะพายได้ด้วยนี่
อันนี้สายสะพาย จะสะพายก็ได้จะหิ้วก็ได้เข็นได้จริงด้วยนะจ๊ะให้ดูนี่เห็นไหมคะเข็นน้องได
ใช่มีล้อค่ะ
้
อันนี้ก็เป็น Chanel Evening Clutch เหมือนกันนะ แต่เป็น
ค่ะ
Plexi Bag หรือว่าเป็น Vanity Bag อีกเช่นเคย
อืม
แล้วก็ทำ
อันนี้ชอบมากเหมือนปิ่นโตอ่ะคล้ายๆปิ่นโตแต่มันก็ไม่ใช่ปิ่นโต
ชอบมาก ใช่ มีกระจก แล้วก็เนี่ยเลื่อนเป็นอย่างเงี้ย
เลื่อนได้สองชั้น
เป็นอย่างเงี้ย
ใช
คือเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางเลยทุกคน
่ใช่ ก็ประมาณเนี้ยค่ะก็ถือไปอย่างละครั้งอ่ะก่อนที่จะเอาลงไปที่งานเนี่ยแม่จะมีกระเป๋าแบบนุ่มๆอ่ะ
อีกใบหนึ่ง
นุ่มๆอ่ะเพื่อที่จะใส่เขาไว้แล้วพอถึงงานปุ๊บก็ค่อยเอากระเป๋าใบนี้ออกมาเพราะกลัวไปกระแทกไปโดนอะไรแข็งๆนี่แตกเลยนะพวกเนี้ยอืม
ใช่ ถูกค่ะ หลุยส์วิตตองกันดีกว่า
อ่า
เคยรีวิวไปแล้วเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะว่าเป็นอย่างไร
อ่าอ่า
เป็นรุ่นอะไร เป็นอะไรบ้างเนาะ
อ่า อืมอืมอืม
แต่ว่าอันเนี้ยคือ categorize เลยว่าเป็นกระเป๋ากล่องที่คุณมีจะต้องซื้อเลยต่อให้แพงเท่าใดคุณอุสู้
เออถูก สู้อ่า
สู้มาก
อันนี้ได้มาจากฮันเตอร์
โอเค
เป็นอะไรที่แปลกมากเป็นกล่องที่มันไม่ใช่สี่เหลี่ยมแบบผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีความเบี้ยวของมันนะคะไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ยค่ะขาก็
อืม ซึ่งเราพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับใบนี้นะทุกคนแต่ว่าก็ยังหาไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แบบ
อืม เป็นอะไรที่รูปทรงมันแปลกแม่พอเห็นปุ๊บก็คือซื้อเลยไม่คิดเยอะ
เอาเลย ไม่คิดเยอะอ่ะทำไมอันนี้แม่จัดให้เป็นกล่องอ่ะ
ต่อ มันดูแล้วมันเป็นกระป๋องกระป๋องกล่องกล่องเนี่ยก็บอกแล้วไงอะไรที่
อ๋ เถียงกันอยู่ทุกคนคือจริงๆแล้วอะถ้าใครคิดว่าเป็นกล่องกด1ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่กล่องกด2
เออ เออ เออแต่
เราอยู่ทีมเบอร์2
เออ
ชื่อเรียกยากมากเลยทุกคนบัวซิคอถ้าพูดผิดก็ขอโทษด้วย
อืม อืม
นะเพราะว่ามันเป็นภาษาฝรั่งเศส
ก็ใส่ของได้เยอะแหละ
ก็เป็นอย่างนี้ใช่ก็น่ารักดีรู้สึกว่าตอนนั้นก็ฮิตอยู่มากตอนที่เขาออกมาใหม่ๆเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่คือตอนแรกเนี่ยแม่เนี่ยซื้อเป็นลายสีทองพอใช้ไปได้ครั้งเดียวหรืออะไรเงี้ยไอ้ลายสีทองเนี่ยมันหลุด
อืม
พอหลุดเสร็จเนี่ยแม่ก็เลยไปที่ช็อปเมืองไทยนี่แหละไปให้เขาดูเขาเลยบอกอุ้ยไม่เป็นไรเลยค่ะคุณแม่เดี๋ยวจะ
อืม
ติดต่อทางเมืองนอกเอามาเปลี่ยนได้ก็เลยไปเปลี่ยนไปเลือกก็เลยได้ตัวนี้มานี่ค่ะ
ใช่แต่ข้อไม่ดีนะทุกคนสภาพอากาศของบ้านเราอ่ะมันร้อนมากใช่ไหม
อ่ะ อืม ใช่
มันหนังมันเริ่มร่อนไอ้ตรงเนี้ยมันเหนียวอ่ะ
อืม ใช่ใช่
มันแบบมันค่อนข้างเหนียวเลยอ่ะแบบ
ใช่
เนี่ย
นี่ขนาดแม่เปิดแอร์
ใช่แล้วก็เปิดกระเป๋าทิ้งไว้ด้วยนะหนังร่อนแล้วอ่ะ
บ่อยๆด้วยนะ ใช่ อืม
เศร้ามากนั่นแหละ
ใช่ป่ะหมดละหลุยส์วิตตอง
หมดแล้วสำหรับหลุยส์วิตตองต่อไปกุชชี่ดีกว่า
ใช่ จ้ะใช่
ก็คือใบนี้
โอ้ยใบนี้เกือบ20 ปีแล้วบ้างเนี่ย
น่าจะ 20แล้วแหละเนาะ
อืมใช่ตั้งแต่ลูกยังเล็กมาก
ใช่ก็จะเนี่ยมีลายกุชชี่นะคะ GG มีกระจกแล้วก็มีเหมือนแบบว่าที่ใส่แปรงซอกใส่แปรงข้างในใช่
ๆใช่ ซอกเออซอก อ่ะต่อไปค่ะลูกใบนี้ตอนออกมาใหม่ๆนะคะคลั่งอีกละ
อ่ะต่อไปค่ะแม่ ใช่ก็
คลั่งกล่องค่ะ
ทาง Gucci Globe Trotter Shoulder Bag นะคะ
เนี่ยชอบมากอีกอ่ะอืมเนี่ย
อืม คือมีสายข้างในด้วยนะ
อืมจะใส่ของง่าย
นี่ เขาก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะถือง่ายแล้วก็
อืมอืม ถือง่าย
สามารถที่จะสะพาย cross body ก็ได้เช่นกันนะคะ
ใช่ใช่ใช่พออันนี้ออกมาได้แป๊บหนึ่งนะนี่มีใบนี้มา
ใช่เอาไว้ใส่ AirPods
น่ารักมากเนี่ยดูดิใช่
เอาไว้ใส่ AirPods แต่ไม่ใส่สะพายเฉยๆเก๋ๆ
อ่า ของ
คล้องคอ
คอเป็นสร้อยแล้วตอนที่ได้มาใหม่ๆเลยนะแม่ได้มาจากฮันเตอร์นะแล้วก็แม่ก็ลง story นะโอ้โหคน DM มาหาแม่
ทำไมอ่ะ
เยอะมากเพราะว่าตอนนั้นน่ะเขามีขึ้น เขาไม่ใช่ขึ้นค่ะเอาเข้ามาได้ใบเดียวพอนั่นปุ๊บแม่ก็รีบซื้อก่อนเลยพอได้ปุ๊บแม่ก็ลง
อืม
story โอ้โหคน DM มาหาแม่เยอะมากว่าซื้อได้ที่ไหนใช่
ใช่ มันน่ารักมาก มาอันนี้ไม่ซื้อก็ไม่ได้เพราะน่ารักมากอันนี้เป็น
ไม่ได้เลย ใช่
Gucci Disney Donald Duck Top Handle Beauty Case นะคะเขาทำกับดิสนีย์และอันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นคนชอบดิสนีย์อยู่แล้วก็เลยบอกมีว่าเอา
อันนี้ เอาเลยพออันเนี้ยเขาพอเขาเห็นปุ๊บต้องบอกเอา
เอา เอา
ไม่ยืดเยื้อเลยเออไปเร็วๆค่ะเดี๋ยววันนี้ไม่จบนะคะ
ใช่อ่ะ แอบมีเหลือแอบมีโผล่มาหนึ่งใบนั่นก็คือ Dior นั่นเองซึ่งอันนี้เป็น
อืม อ่า ใช่
Dior ที่ทำกับ Rimowa นะคะ
ใช่ใช่ซึ่งเราก็เคยรีวิวไปแล้วแหละอืม
เป็น ใช่เป็น personal clutch นะคะ 2020 ถึง
อืม
11 Fall Winter ที่ผ่าน่มา
ใช ใช่
เคยทำรีวิวไปแล้ว ก็ถ้าใครสนใจอยากดู
ใช่
full review ก็เดี๋ยวแปะลิงก์มาให้ข้างล่างนี้นะคะใบไหนใบแรก
อ่าฮะ ใบแรกของแม่เหรอคะใบนี้ใบนี้ใบนี้อืม
ใบนี้เนาะ อันนี้คือ Dolce and Gabbana นะคะทุกคนเป็น
เป็นรุ่น limited
black and white picnic clutch
อืม ใช่ใช่อ่า
เนาะ มันเป็นรุ่นปิกนิกเพราะมีดอกไม้
ใช่ใช่
หูเป็นเหมือนหวาย
ที่ชอบเนี่ยคือเพราะเป็นกล่องด้วยแล้วก็เป็นตาสกอตด้วยเพราะแม่จะเป็นค่นที่ชอบลายตาสกอตมาที่ช็อปปุ๊บเขาส่งมาให้ดูเอาเลยค่ะ
ใช เอาเลย
ใบนี้
อันนี้แบบมีห่วงแหนมาก
เออใบนี้หวงแหนมากก็
มีเก็บใส่ห้อง
บอกเลยว่าใบนี้ก็แม่ไว้สำหรับถือออกงานแต่แต่งชุดแบบแนวออกเป็นเงินเงิน
เขาเรียกกันว่า
อ่ะ
Dolce and Gabbana นะคะ Cinderella Shoulder Bag ก็ Cinderella จริงๆอ่ะมันคล้ายๆแบบรองเท้า Cinderella
นะอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะ ใช่ใช่ตกแตกได้อันเนี้ย
ใช่
ก็มันเป็นอะไรที่น่ารักมากเพราะอันเมื่อกี้นี้ใส่เสื้อผ้าที่ออกเงินเงินแต่ที่เราก็ต้องมีแบบออกทองทองนี่ก็คือตัวนี้
สีทอง ใช่ อันนี้เป็น Dolce and Gabbana นะคะ Collection Spring 2015 นั่นเอง
อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่นะคะ
Spring Summer
อ่า
อันนี้จะเป็นผ้าบวกกับหนังเนาะ ทั้ง3ใบก็ texture คือคนละแบบหมดเลย
คนละแบบเลย
พยายามที่จะซื้อให้มันแบบว่าแตกต่างกันนิดนึงอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วก็จบ
แล้วก็จบแล้วก็มีทั้งเงินทั้งทองมีขาวดำจบแล้ว
อ่า อ่า
ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับกระเป๋ากล่องทั้งหมดที่มีนะคะ
ค่ะ
บอกได้เลยว่าเยอะมาก
ค่ะ อ่า
แล้วก็คงจะเยอะต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าหยุ
ใช่ถ้ามีกล่องออกมานะ
ดซื้อไม่ได้แน่นอนนะคะแล้วก็กล่องนี้ก็อย่าลืมนะคะทุกคน
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ อ่านี่ก็กล่องเหมือนกันค่ะอืม
นี่ก็กล่องเหมือนกันนะคะสำหรับ Boliva Collagen Dipeptide นะคะ ก็อย่าลืมนะคะว่าถ้าใครอยากผิวสวยเป๊ะปังอลังการแบบเราสองคนแม่ลูกไปซื้อกันนะคะทุกคน
ค่ะ ตามไปนะคะ
ใช่ค่ะก็ เดี๋ยวคลิปหน้าจะรีวิวอะไรก็รอติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนถึงท้ายคลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย